สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 2117 เขาเป็นกุญแจสู่ประตูโลกเหรอ เมื่อน้ำพุมังกรสุริยันจันทราหลบหนี พื้นที่ใต้ดินกว้างใหญ่ก็มืดลงและเงียบงัน ไม่มีสิ่งอื่นใดอยู่อีก เจ้าปีศาจมังกรไม่ได้เสียมันไปมันเปิดปากและกลืนหมอกที่ปกคลุมพื้นที่ใต้ดินทั้งหมด หมอกถูกปล่อยออกมาจากน้ำพุมังกรสุริยันจันทราเมื่อควบแน่นมันจะเทียบเท่ากับน้ำพุเซียนธรรมดาหลายสิบหยด เจ้าปีศาจมังกรได้รับผลประโยชน์มากมายในครั้งนี้เขาได้กลืนน้ำพุศักดิ์สิทธิ์นับพันหยดรวมถึงแก่นแท้ของน้ำพุศักดิ์สิทธิ์เกือบ100หยดมันเพียงพอที่จะฟื้นฟูความแข็งแกร่งของเขาและช่วยปรับแต่งบทแห่งความมืดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยวิธีนี้เขาอาจฟื้นความแข็งแกร่งสูงสุดได้ในไม่ช้า แสงเซียนส่องประกายแหวนหยกอันประณีตปรากฏขึ้นในมือของจางลั่วเฉิน มันเป็นแหวนมิติคุณภาพสูงที่เป็นของเจ้าแห่งน้ำอมฤต ในฐานะหนึ่งในห้าผู้ครอบครองเกาะมังกรแท้จริง เจ้าแห่งน้ำอมฤตเป็นผู้ล่าสมบัติได้ดีที่สุดเขาคงรวบรวมสมบัติไว้มากมายโดยธรรมชาติและเขาควรได้รับการตรวจสอบ พลังสมาธิของเขาตรวจสอบแหวนมิติ สีหน้าของจางลั่วเฉินเปลี่ยนไปตามที่เขาคาดไว้ แม้ว่าเจ้าแห่งน้ำอมฤตจะขัดเกลาสมบัติมากมายแต่ก็ยังมีสมบัติเหลืออีกนับไม่ถ้วนนอกจากนี้ยังมีมากกว่า100 ล้านอย่างไรก็ตามไม่มียาเซียน จางลั่วเฉินพลิกมือและหยิบอะไรบางอย่างออกมาจากแหวนหยกมันคือใบโคเวอร์7ใบ ใบไม้เรืองแสงด้วยแสงแปลกๆมันสดใสและมีสีสันราวกับภาพลวงตา เหนือโคเวอร์7ใบแสงทุกประเภทบรรจบกันและก่อตัวเป็นมังกร7สีมันลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าและดูมีชีวิตชีวามากว้าว โคเวอร์7ใบสั่นและส่งเสียงคำรามของมังกรมันทำให้หูหนวก เจ้าปีศาจมังกรจ้องไปที่ใบโคเวอร์7ใบและพูดด้วยความประหลาดใจว่า ข้าไม่ได้คาดหวังเลยว่าน้ำพุมังกรสุริยันจันทรา จะผลิตหญ้ารูปมังกรนี่ขึ้นมาจริงๆ เจ้าแห่งน้ำอมฤตนั้นโชคดีมากที่ได้เก็บมัน หญ้ารูปมังกรเป็นสมุนไพรเซียนที่หาได้ยากสำหรับสิ่งที่มีชีวิตที่มีสายเลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์ มูลค่าของมันสูงกว่าสมุนไพรเซียนแห่งความทุกข์ยากหยวนหุย สิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ทุกประเภทที่มีสายเลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่แข็งแกร่งเช่น มารมังกรกลืนสวรรค์และมังกรฟ้ามีความกระตือรือร้นอย่างยิ่งที่จะได้รับหญ้ารูปมังกรและแปลงร่างเป็นมังกรศักดิ์สิทธิ์ความสำเร็จของพวกเขาจะไร้ขีดจำกัด หญ้ารูปมังกรนี้เมื่อถูกเก็บมาโดยเจ้าแห่งน้ำอมฤตเมื่อไม่นานมานี้โชคดีที่มันไม่ถูกใช้อย่างสุรุ่ยสุร่าย จางลั่วเฉินพูดด้วยรอยยิ้ม หากเจ้าแห่งน้ำอมฤตไม่ได้ใช้น้ำพุมังกรสุริยันจันทราเพื่อชำระพลังปราณยาเขาอาจจะขัดเกลาหญ้ารูปมังกรก่อน ท้ายที่สุดแล้วรูปแบบก่อนหน้านี้ของเจ้าแห่งน้ำอมฤตคือยาซีนระดับจักรพรรดิที่รับการขัดเกลาโดยเผ่าพันธุ์มังกรศักดิ์สิทธิ์มันมีปราณมังกรดังนั้น หญ้ารูปมังกรจึงเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับพวกเขา เมื่อมองไปรอบๆจางลั่วเฉินก็พูดว่าเรามาพักฟื้นที่นี่กันก่อนเถอะเราจะออกไปเมื่ออาการบาดเจ็บของเราหายดีแล้ว จางลั่วเฉินและเจ้าปีศาจมังกรต่างได้รับบาดเจ็บสาหัสจากรอยเลื่อนมิติโกลาหล พวกเขาไม่ได้พักผ่อนและหายไปปกติ เพราะพวกเขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของน้ำพุมังกรสุริยันจันทรา เกาะมังกรแท้จริงเต็มไปด้วยอันตราย การไม่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นั้นเป็นอันตราย ด้วยการโบกมือของเขา จางลั่วเฉินหยิบนาฬิกาแดดออกมาและเปิดใช้งานมัน พลังแห่งกาลเวลาครอบคลุมรัศมี600 เมตร เขายังมีอีกหลายสิ่งที่ต้องทำ โดยธรรมชาติแล้ว เขาไม่สามารถอยู่ที่นั่นนานเกินไปได้ การใช้นาฬิกาแดดเพื่อรักษาตัวเองคือทางเลือกที่ดีที่สุด นั่งขัดสมาธิอยู่ใต้นาฬิกาแดด จางลั่วเฉินหยิบเอาแก่นแท้ของน้ำพุศักดิ์สิทธิ์จำนวนเล็กน้อยจากน้ำเต้าและกลืนมันลงไปอึกเดียว เขาวางแผนที่จะรักษาตัวและฝึกฝนไปพร้อมๆกัน ในพริบตา3 เดือนผ่านไป ทั้งจางลั่วเฉินและเจ้าปีศาจมังกรฟื้นตัวจากการบาดเจ็บแล้ว และการฝึกฝนก็ดีขึ้น เจ้าปีศาจมังกรใช้โอกาสนี้ในการปรับแต่ง ไม่เพียงแต่น้ำพุเซียนที่เขาได้รับ แต่ยังรวมถึงบุตรแห่งความมืดด้วย แม้ว่าความแข็งแกร่งของเขาจะไม่ฟื้นคืนสู่จุดสูงสุด แต่ก็ยังมีอะไรบางอย่าง เวลาผ่านไป6 ชั่วโมงในโลกภายนอก ในช่วง3 เดือนภายใต้นาฬิกาแดด ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญใดๆ จางลั่วเฉินบินออกมาจากพื้นที่ใต้ดินและสังเกตสภาพแวดล้อมของเขา เขาก็ซิบว่า ดูเหมือนว่าการปะทุของพลังศักดิ์สิทธิ์ของเกาะมังกรแท้จริงกำลังจะบรรเทาลง เขาพูดแบบนี้เพราะเขาพบว่ามิติโดยรอบมีความเสถียรใช้เวลาไม่นานก็กลับคืนสู่สภาพเดิม การปะทุของพลังศักดิ์สิทธิ์มักจะเกิดขึ้นได้ไม่นาน มันสามารถอยู่ได้หลายวันหรือหลายชั่วโมง อย่างไรก็ตาม คราวนี้มันสั้นลง ดังนั้นจึงไม่ควรมีสมบัติมากมายปรากฏขึ้น ราชาปีศาจมังกรกล่าว จางลั่วเฉินไม่ได้สนใจอะไรมากนัก เขาได้รับผลประโยชน์มากมายจากการปราบปรามเจ้าแห่งน้ำอมฤต เขาไม่มีความตั้งใจที่หาสมบัติเพิ่ม แต่ต้องการหากุญแจสู่ประตูโลก จางลั่วเฉินและเจ้าปีศาจมังกรออกเดินทางทันทีเพื่อตามหาเสี่ยวเฮยและคนอื่นๆให้เร็วที่สุด เขาได้ทิ้งเครื่องหมายมิติไว้ที่เสี่ยวเฮย แม้ว่าจะมีข้อบกพร่องมิติมากมาย แต่เขาก็ยังสัมผัสได้ถึงการปรากฏตัวของเสี่ยวเฮยอย่างคลุมเครือ กุญแจสู่ประตูโลกนั้นมีความสำคัญสูงสุด พวกเขาต้องได้รับมันโดยเร็วที่สุด ไม่เช่นนั้นสิ่งต่างๆอาจเปลี่ยนแปลงเร็วมาก มิติบนเกาะมังกรแท้จริงค่อยๆเสถียรขึ้น มันง่ายกว่ามากสำหรับจางลั่วเฉินและเจ้าปีศาจมังกรที่จะเดินทางผ่านรอยเลื่อนมิติ ระหว่างทางพวกเขาได้พบกับผู้ฝึกฝนมากมายทั้งจากศาลสวรรค์และศาลนรก จางลั่วเฉินไม่ลังเลเลยที่จะสังหารผู้ฝึกฝนจากศาลนรก หลังจากนั้นไม่นานจางลั่วเฉินและเจ้าปีศาจมังกรในที่สุดก็ได้พบกับเสี่ยวเฮยและคนอื่นๆรวมถึงหมออินที่ได้กลืนกินวิญญาณทั้งหมดของงูปีศาจ เจ้าจับชายชราได้ไหม จางลั่วเฉินถามทันที เสี่ยวเฮยเงยหน้าขึ้นและพูดว่า ด้วยความสามารถของข้าเขาต้องถูกจับอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามชายชราคนนี้ดื้อรั้นมาก เมื่อไหร่ก็ตามที่ข้าพูดถึงกุญแจสู่ประตูโลก เขาจะเล่นตลกกับข้า ขณะที่เขาพูด เสี่ยวเฮยก็หยิบชุดเกราะออกมาและทำให้ชายชราร่างเตี้ยปรากฏตัวขึ้น เมื่อเจ้าปีศาจมังกรเห็นชายชราตัวเตี้ยและผอมมันค่อนข้างแปลกใจสำหรับเขาและเขาก็พูดว่าเจ้าจับเขาได้จริงๆเหรอ จะรู้จักเขาเหรอ จางลั่วเฉินถามทันทีเจ้าปีศาจมังกรกล่าวว่า ไม่นานมานี้มีการเคลื่อนไหวที่แปลกประหลาดบนเกาะมังกรแท้จริงมีไอพลังอันแข็งแกร่งของปานต้นกำเนิดพุ่งออกมา สร้างความตกใจให้กับเจ้าเหนือหัวคนอื่นๆและตัวข้าเอง เมื่อเราไปถึงก็เห็นเขาโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินเราทุกคนพยายามจับเขาแต่สุดท้ายเขาก็หนีไปได้ เขาปรากฏตัวเฉพาะตอนที่ไอพลังแห่งต้นกำเนิดพุ่งออกมาอย่างนั้นเหรอ จางลั่วเฉินถามอีกครั้ง เจ้าปีศาจมังกรพยักหน้าใช่ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราซึ่งเป็นเจ้าเหนือหัวทั้งห้าจึงสนใจเขา เราคิดว่าเขาอาจจะซ่อนความลับบางอย่างไว้ หลังจากได้ยินสิ่งที่เจ้าปีศาจมังกรพูดหัวใจของจางลั่วเฉินก็เต้นรัวความคิดมากมายแวบขึ้นมาในใจของเขาและเขาก็อดไม่ได้ที่จะเดาอย่างกล้าหาญ เป็นไปได้ไหมว่า ดวงตาของจางลั่วเฉินเป็นประกายเขาสังเกตชายชราตัวเตี้ยและผอมอย่างระมัดระวังและพูดว่า กุญแจสู่ประตูโลกจำเป็นต้องเป็นกุญแจหรือไม่มันอาจจะเป็นคนหรือบางทีกุญแจก็ได้แปลงร่างเป็นมนุษย์แล้ว เซียวเฮยจ้องมองและพูดว่า จะพูดอะไรนะจะเป็นไปได้เหรอ อาวซินเหยียนและคนอื่นๆก็ดูประหลาดใจเช่นกันพวกเขาจ้องมองไปที่ชายชราตัวเตี้ยและผอมที่ถูกผนึกไว้ในค่ายกลโดยไม่เข้าใจว่าทำไมจางลั่วเฉินถึงคาดเดาเช่นนั้น หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งจางลั่วเฉินก็กล่าวว่า ไม่มีใครรู้ว่ากุญแจสู่ประตูโลกมีลักษณะยังไง ชายชราคนนี้ปรากฏตัวขึ้นทันทีเมื่อกุญแจสู่ประตูโลกถือกำเนิดขึ้น เขามีไอพลังแห่งต้นกำเนิดของโลกคุนหลุน ซึ่งใกล้เคียงกับกฎฟ้าดินอย่างมาก และสามารถไปมาได้ราวกับเงาเขามีความเชี่ยวชาญพิเศษค่อนข้างมาก ในความเป็นจริงสตรีพันดารากล่าวว่าชายชราตัวเตี้ยและผอมมีไอพลังแห่งต้นกำเนิดของโลกคุนหลุน ตั้งแต่นั้นมาจางลั่วเฉินก็สงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ บางทีการเดาของจางลั่วเฉินอาจจะถูกต้อง เรามีความคิดอุปทานตั้งแต่แรกเริ่มเราไม่คิดว่ากุญแจสู่ประตูโลกจะเป็นบุคคล แต่เมื่อพูดถึงไอพลังแห่งต้นกำเนิดของโลกคุนหลุนแล้วอะไรก็เป็นไปได้ เซลเฮยกล่าวอย่างจริงจัง เมื่อได้ยินสิ่งนี้อ่าวซินเหยียนและคนอื่นๆก็อดไม่ได้ที่จะจมอยู่ในความคิด ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่ต้องการที่จะเชื่อจางลั่วเฉินและเซียวเฮยแต่พวกเขาไม่ต้องการทำอะไรผิดพลาด หากพวกเขาเดาผิด และกุญแจที่แท้จริงของประตูสู่โลกตกไปอยู่ในมือของสารนรกมันจะเป็นหายนะของโลกคุนหลุน จู่ๆจางลั่วเฉินก็พูดว่า เซียวเฮยให้ข้าเข้าไป แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าจางลั่วเฉินต้องการทำอะไรแต่เสี่ยวเหยก็ยังคงใช้วิชาเพื่อพาเขาเข้าไปในค่ายกลนั้น เมื่อเห็นจางลั่วเฉินชายชราตัวเตี้ยและผอมก็ตกตะลึงเขารีบร้องขอความเมตตา ท่านเซียนได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วยข้าขอโอกาสอีกครั้ง เราเป็นผู้ฝึกฝนของโลกคุนหลุนเรามาที่เกาะมังกรแท้จริงเพื่อค้นหากุญแจสู่ประตูโลกเราไม่ต้องการให้ตกไปอยู่ในมือของศาลสวรรค์หรือศาลนรกดังนั้นจะไม่จำเป็นต้องต่อต้านมากนักหรอก จางลั่วเฉินกล่าวอย่างสงบ ดวงตาเล็กๆของชายชราตัวเล็กและผอมนั้นกรอกไปมา แต่ข้าไม่รู้จริงๆว่ากุญแจสู่ประตูโลกอยู่ที่ไหนข้า ก่อนที่เขาจะพูดจบจางลั่วเฉินก็ใช้ฝ่ามือของเขาฟาดออกไป พลังปราณเซียนควบแน่นไปรอยฝ่ามือที่น่าสะพรึงกลัวและกระแทกเข้ากับที่หน้าอกของชายชราที่มีรูปร่างผอมเพรียว จางลั่วเฉินไม่ลังเลใจหากเขาโจมตีอย่างสุดกำลังแม้แต่มหาเซียนขั้นไม่เหี่ยวเฉาธรรมดาก็อาจไม่สามารถต้านทานมันได้ ชายชราตัวเตี้ยและผอมไม่มีเวลาตอบสนองก่อนที่เขาจะถูกส่งกระเด็นออกไป ชายชราตัวเตี้ยและผอมเป็นเพียงราชาเซียนขั้นแรก หากชายชราถูกโจมตีเช่นนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าวิญญาณของเขาจะพินาศไปพร้อมกับร่างกายของเขาที่ถูกทำลาย อย่างไรก็ตามความจริงก็คือแม้ว่าชายชราตัวเตี้ยและผอมจะกลิ้งบนพื้น 2-3 ครั้งแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ท่านเซียน มาพูดถึงเรื่องนี้กันดีกว่าข้าสามารถหาอะไรให้เจ้าได้นอกจากกุญแจสู่ประตูโลกนะ ชายชราตัวเตี้ยและผอมยืนขึ้นแล้วมองดูจางลั่วเฉินอย่างระมัดระวัง จางลั่วเฉินพูดเบา เจ้ายังอยากจะแกล้งทำต่อไปอีกเหรอหากข้าเดาไม่ผิดเจ้าคือกุญแจสู่ประตูโลก ชายชราตัวเตี้ยและผอมตกใจแม้ว่าเขาจะพยายามอย่างดีที่สุดในการซ่อนมันแต่สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย เมื่อสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงนี้จางลั่วเฉินจึงส่งข้อความถึงเสี่ยวเหยผ่านทางกระแสจิตและขอให้เขานำเจ้าปีศาจมังกรเข้ามา ทันทีที่เจ้าปีศาจมังกรปรากฏตัวการแสดงออกของชายชราร่างเตี้ยและผอมนั้นก็เปลี่ยนไปอย่างมากเขาก้าวถอยหลังไป 2-3 ก้าวอย่างควบคุมไม่ได้ ภายใต้คำสั่งของจางลั่วเฉินเจ้าปีศาจมังกรกลืนกินชายชราร่างเตี้ยและผอมไป ครู่ต่อมาเจ้าปีศาจมังกรก็พ่นชายชราร่างเตี้ยออกมาอีกครั้งเขาพูดกับจางลั่วเฉินว่านายท่านร่างกายของเขาถูกสร้างขึ้นมาจากพลังแห่งต้นกำเนิดของโลกคุนหลุน เมื่อได้ยินสิ่งนี้จางลั่วเฉินก็ยิ้มและพูดว่า มีอะไรจะพูดอีกไหม ข้าไม่ควรออกมาดูการแสดงเลย ชายชราร่างเตี้ยถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ จางลั่วเฉินส่ายหัว เจ้าคิดผิดแล้ว ศาลนรกได้รวบรวมคนจำนวนมากในครั้งนี้ไม่ว่าเจ้าจะซ่อนตัวได้ดีแค่ไหนพวกเขาจะหาทางตามเจ้าจนเจออย่างแน่นอน โลกคุนหลุนจะถูกทำลายด้วยเหตุนี้ เจ้าจะอยู่ในมือที่ปลอดภัยก็ต่อเมื่อเราพบเจ้าก่อน หลังจากพูดเช่นนี้ จางลั่วเฉินและเจ้าปีศาจมังกรก็ออกจากค่ายกลพวกเขาไม่ได้พูดอะไรกับชายชราตัวเตี้ยและผอมอีกต่อไป ไม่ว่าเขาจะต้องการหรือไม่ก็ตามเขาจะพาเขาออกจากเกาะมังกรแท้จริงด้วยกำลังและปล่อยให้แผนของศาลนรกพังทลายลง ในขณะนี้ทุกคนเชื่อว่าชายชราร่างเตี้ยและผอมคือกุญแจสู่ประตูโลกและถอนหายใจยาวด้วยความโล่งอก เนื่องจากพวกเขาได้กุญแจสู่ประตูโลกแล้ว พวกเขาควรออกจากเกาะมังกรแท้จริงอย่างไม่ต้องสงสัย เพื่อหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลงใดๆเพิ่มเติม กลุ่มของผู้ตื่นขึ้นอีกครั้งดูลังเลราวกับว่า พวกเขาไม่ต้องการจากไปเร็วๆนี้ หลังจากสนทนาสั้นๆ ราชาเซียนจือซินกล่าวว่า เราวางแผนที่จะอยู่บนเกาะมังกรแท้จริงในขณะนี้ เพื่อดูว่าเราจะพบน้ำพุมังกรสุริยันจันทราหรือไม่ เจ้าต้องการน้ำพุมังกรสุริยันจันทราจริงๆเหรอ จางลั่วเฉินถามอย่างสงสัย ราชาเซียนจือซินอธิบายว่า เราต้องการน้ำพุมังกรสุริยันจันทราเพื่อชำระล้างตัวเอง ขณะที่เราฟื้นกำลัง เราก็สามารถลบไอพลังที่หลับไหลมาเป็นเวลานานได้ด้วยวิธีนี้ มันจะสะดวกกว่าสำหรับเรามากในการเดินทางไปยังโลกคุนหลุน สถานการณ์ในโลกคุนหลุนมีความซับซ้อนมากขึ้น ผู้ตื่นขึ้นอีกครั้งไม่ต้องการซ่อนตัวอยู่ในทะเลสุริยันจันทราอีกต่อไป พวกเขาต้องการมีบทบาทมากขึ้น เมื่อได้ยินเช่นนี้ จางลั่วเฉินอดยิ้มไม่ได้ เขาพลิกมือและหยิบน้ำเต้าออกมา เขาเทน้ำพุเซียนจำนวนมากออกมา มีทั้งหมด 10,000 หยด แน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงน้ำพุเซียนธรรมดา ไม่ใช่แก่นแท้ของน้ำพุเซียน สิ่งเหล่านี้เพียงพอหรือไม่ จางลั่วเฉินกล่าว ทันใดนั้น สายตาของทุกคนก็จับจ้องไปที่น้ำพุเซียนขนาดใหญ่ เวลาและมิติที่ดูเหมือนจะหยุดนิ่งในขณะนี้ หัวหน้า เจ้าหาน้ำพุมังกรสุริยันจันทรามาได้ยังไงมากมายขนาดนี้น่ะ อาวซินเหย่รู้สึกประหลาดใจ บ่อน้ำพุมังกรสุริยันจันทรามีความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณมายาวนาน ปรากฏว่านอกเหนือจากเทพแห่งเผ่ามังกรศักดิ์สิทธิ์แล้ว ทุกคนสามารถรับน้ำพุได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น อาวซินเหย่สงสัยว่าจางลั่วเฉินได้รับต้นกำเนิดของน้ำพุมังกรสุริยันจันทราหรือไม่เมื่อเขานำน้ำพุเซียนออกมา 10,000 หยด จางลั่วเฉินยิ้มแล้วกล่าวว่า เมื่อข้าพบน้ำพุมังกรสุริยันจันทราโดยบังเอิญข้าก็ได้ใช้น้ำเต้าดวงดาวแห่งสายน้ำเก็บมาบางส่วน เนื่องจากเจ้าสามารถใช้มันได้นั่นเป็นข่าวดี เจ้าไม่จำเป็นต้องถ่อมตัวนะ เพียงแค่รับไป หากยังไม่พอข้ายังมีเหลืออยู่ในน้ำเต้าอยู่บ้าง เมื่อได้ยินสิ่งนี้ พวกผู้ตื่นขึ้นอีกครั้งก็หยุดประพฤติตัวแปลกๆ พวกเขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกตื่นเต้น แต่ก็ไม่มีใครกล้ายื่นมือแตะน้ำพุเซียน ผู้ตื่นขึ้นใหม่อีกครั้งถือกำเนิดขึ้นในยุคกลางอันรุ่งโรจน์ของโลกคุนหลุน พวกเขาทั้งหมดเป็นอัจฉริยะชั้นยอดและเห็นแก่ตัวมาก นั่นคือเหตุผลที่พวกเขาดูถูกจางลั่วเฉินในตอนแรก แต่ตอนนี้การรับรู้ของพวกเขาเปลี่ยนไปอย่างมาก ความแข็งแกร่งอันทรงพลังที่จางลั่วเฉินแสดงในการต่อสู้กับบุตรแห่งความมืดทำให้พวกเขาตกใจอย่างมาก แม้แต่ทองสีชาติและพันกระบี่ก็ยังมีสายตาแปลกๆในดวงตาของพวกเขาในขณะนี้ สายตาของพวกเขาจับจ้องไปที่จางลั่วเฉิน ทั้งสองมีต้นกำเนิดที่ไม่ธรรมดา คนหนึ่งได้รับการแนะนำจากเจ้าแห่งมังกร อีกคนหนึ่งได้รับคำสอนจากหลอดเหวินเทียนแห่งความทุกข์ยากทั้ง10 ทองสีชาติและพันกระบี่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นเวลาหลายร้อยปีและมีโอกาสมากมายที่จะบรรลุระดับสูงสุดของขั้นราชาเซียน พวกเขาสามารถอยู่ยงคงกระพันในยุคสมัยของพวกเขา หลายคนมองว่าพวกเขาเป็นตำนาน จางลั่วเฉินฝึกฝนโดยใช้เวลาน้อยกว่าพวกเขามาก สภาพแวดล้อมที่เขาฝึกฝนนั้นน้อยกว่าพวกเขามาก แต่เขาได้รับพลังมากกว่าพวกเขา บางทีนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นตำนานที่แท้จริง หลังจากเงียบไปครู่หนึ่ง ทองสีชาติก็กล่าวว่า ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำพุเซียนมากเกินไป 50 หยดสำหรับหนึ่งคนก็เพียงพอที่จะฟื้นฟูพลังและชำระล้างไอพลังของผู้ตื่นขึ้นอีกครั้งได้ ขอบคุณมาก ขณะที่เขาพูดทองสีชาติก็ยื่นมือออกมาและหยิบน้ำพุเซียน50 หยด ข้าหวังว่าเจ้าจะกลายเป็นนักบวชสุยหมีเซิ่งเซิงคนที่สองได้นะ พันกระบี่ยิ้ม ในทำนองเดียวกัน เขาก็เอาน้ำพุเซียน50 หยดด้วย เมื่อเห็นทองสีชาติและพันกระบี่เข้าไปรับน้ำพุ ราชาเซียนจื่อสินและคนอื่นๆก็ไม่ลังเลอีกต่อไป ท้ายที่สุดนี่คือสิ่งที่พวกเขาต้องการ จางลั่วเฉินไม่ได้นำน้ำพุเซียนที่เหลือกลับมา แต่เขาหันไปหาอ่าวซินเหยียนแทนและพูดว่า จงเอาน้ำพุเซียนเหล่านี้ไป สามารถนำไปใช้ในอนาคตได้ ผู้ตื่นขึ้นอีกครั้งมากกว่า1 โหล ได้รับน้ำพุเซียนเพียงหลายร้อยหยดเท่านั้น ส่วนที่เหลือสามารถนำไปใช้โดยผู้ตื่นขึ้นอีกครั้งมากกว่า180 คน เพื่อฟื้นฟูความแข็งแกร่งของพวกเขา อ่าวซินเหยียนไม่ได้ปฏิเสธในการโบกมือของนาง นางเก็บน้ำพุเซียนที่เหลือออกไป แน่นอนว่าจะต้องมีผู้ตื่นขึ้นอีกครั้งในทะเลสุริยันจันทรา มูลค่าของน้ำพุเซียนเหล่านี้มีนับไม่ถ้วนเลย และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม